ค่ำคืนนั้น คุณคงจำได้ดี คืนที่พายุโหมกระหน่ำ ฟ้าผ่าลงใกล้บ้านจนพื้นดินสะเทือน ผมนั่งอยู่บนโซฟา อ่านหนังสือเล่มเก่าๆ แต่สมาธิผมถูกรบกวนด้วยเสียงแปลกๆ เสียงที่ดังมาจากชั้นบน เสียงฝีเท้าหนักๆ กระทบพื้นไม้เก่า กึก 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 เหมือนใครกำลังเดินไปมาอย่างเร่งรีบ คุณอาจคิดว่ามันเป็นแค่ลมพัดแรง หรือเสียงกิ่งไม้เสียดสีกัน แต่ไม่ใช่ ผมมั่นใจว่ามันคือเสียงฝีเท้า เสียงหนักแน่นของคนหรืออะไรบางอย่างที่หนักกว่าคนกำลังเดินอยู่บนชั้นสอง ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ภรรยาผมไปทำงานต่างจังหวัด ลูกๆก็ไปนอนบ้านคุณยาย ผมอยู่บ้านคนเดียว ผมตัดสินใจลุกขึ้น เดินขึ้นบันไดด้วยความระมัดระวัง ทุกย่างก้าวช่างเชื่องช้า หัวใจผมเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมาจากอก เสียงฝีเท้ายังคงดังต่อเนื่อง กึก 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 ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เมื่อผมขึ้นไปถึงชั้นสอง ผมกวาดสายตาไปทั่ว ทุกห้องมืดสนิท เงียบสงัด ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมเปิดไฟทีละห้อง แต่ละห้องว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยของการบุกรุก ไม่แม้แต่ฝุ่นที่ขยับเขยื้อน แต่เสียงฝีเท้าก็ยังดังอยู่ ดังมาจากใต้พื้นบ้าน กึก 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 เหมือนใครกำลังเดินอยู่ใต้บ้าน และกำลังจะขึ้นมา ผมรีบลงจากบ้านแทบจะวิ่งหนีออกมา ผมนั่งรออยู่หน้าบ้านจนฟ้าสาง แต่เสียงนั้นก็ไม่เงียบหายไป บางครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่สิ่งที่คุณเห็น แต่เป็นสิ่งที่คุณได้ยิน ผมกลับเข้าไปในบ้านในตอนเช้า และพบรอยเท้าประหลาดบนพื้น รอยเท้าใหญ่ ลึก และเย็นเยียบ รอยเท้าที่ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ คดีนี้ยังคงเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ และผมเชื่อว่ามันยังไม่จบ แล้วคุณล่ะ เคยเจออะไรแบบนี้บ้างไหม เรื่องต่อไปที่ผมจะเล่า อาจจะทำให้คุณต้องนอนไม่หลับไปอีกหลายคืน